วันนี้ผมพามาเที่ยว เส้นทางรถไฟสายมรณะนะครับ และถ้ำกระแซ หนึ่งไม้หมอน เท่ากับหนึ่งชีวิตของเชลยศึก ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ถ้ำกระแซเป็นที่พัก ของเชลยศึก ในการสร้างทางรถไฟสายมรณะนะครับ รถไฟยังเปิดวิ่งทุกวันนะครับ เส้นทางนี้ เพราะวันที่ผมมามีรถไฟวิ่งมาด้วยนะครับ เรามาถ่ายวิวสวยๆและมาไหว้พระ ในถ้ำกระแซกันนะครับ ท่านผู้ชมที่ยังไม่เคยเที่ยว และอยากจะเที่ยว หรือคนที่เคยเที่ยวแล้วไม่รู้ว่าจะไปไหน มาดูในช่องผมได้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการท่องเที่ยว ครั้งต่อไปของท่านผู้ชม จากชื่อช่องไม่ไปไม่ถึง ช่วยติดตามกันเยอะๆนะครับ จุดพักรถระหว่าง อำเภอทองผาภูมิกับอำเภอไทรโยคนะครับเออน้ำตกไทรโยคน้อยนะครับ เราพักรถพักคนเพื่อเดินทางไปตลอดเส้นทางเพื่อความปลอดภัยนะครับ ผมเน้นเลยนะครับว่าควรพักรถ เป็นดีที่สุดนะครับ จะได้พักคน เราจะได้เดินทางไปตลอดเส้นทางเพื่อความปลอดภัย และเดิน ไปเที่ยวแบบสนุกสนานนะครับ เบรกคลัตช์เกียร์ ก่อนลงเขาเป็นทางชันลงไปนะ
อืม
นิดนึง ทางชันอยู่
อืม
เฮ้ย ลงไหน
นี่ไง
อ๋อ
พี่
เส้นทึบไอ้นั่นไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออเออคนละเส้นตกกระจาย ใช้เกียร์หนึ่ง
อืม เกียร์สองเกียร์สามนี่แหละ
อืม เมอร์ไซซิ่งเลยอะ นักเรียนเออ
ขึ้นเขาลงเขา
เซียน
ลงเกียร์สองเกียร์หนึ่งเกียร์สอง ทางมันขึ้นปลาประสิทธิ์เลย
เออ
ปลาประสิทธิ์เลยไม่ใช่เนาะ
อืม
เออ
ประสิทธิ์นี้นักพยาพยาชนเกียร์เชนเกียร์
เจ๊ห่วงรถยังไง
พญาเชนเกียร์
ปลาประสิทธิ์ก็รักรถ
เออ
รถเขานะ
พญาเชนเกียร์ทางชันอย่างนี้ไม่ได้นะเนี่ย
เออจะเข้าเกียร์สองเกียร์สาม
เออ
ไม่รถตามมาหรอกก็ไปเรื่อยๆ ให้แก๊งยูทูบเบอร์เขาถ่ายรูปวิวอะ ไป
ไปถ่ายรูปจะถ่ายวิดีโอ ไปถ่ายรูปทางลง
เออ
โอ้นี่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 ทาง อืม ก็ถือว่าชันนิดนึง ไม่ได้ชันมากอะไร รถทุกประเภทมาได้นะครับ
อืม
แต่
มองไม่ใช่
เน้นอยู่ในเลน เพื่อความปลอดภัยตลอดเส้นทางนะครับ อย่าแซงกันนะครับ ตรงนี้
ถ้ำกระแส
ความชัน แปดเปอร์เซ็นต์ เองครับ ลงเขายาวหนึ่งกิโล
หนึ่งกิโลกรัม
มันถอนเกียร์ออกมา
เออเข้าใจเกียร์มันกระแทก อืม
เกียร์สองเดียวเลย มันเกียร์สามไม่ได้
อืม
มันเร็ว
อืม
โค้งนะโค้ง
โค้ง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 
นี่ที่ว่ารถไฟมรณะตรงนี้ป่ะ
ใช่รถไฟสายมรณะ ถ้ำกระแซ
ก็มีคนมาเที่ยวเยอะนะ
มีมีมันเป็นอ่าจุด จุดเช็คอินเลยอะ ถ้ำกระแซเนี่ย
ลงมันยากกว่าขึ้น
อืม
ขึ้นมันไม่ยาก
อืม
ลงมันยาก
ใช่จริง แล้วทางมันไม่กว้างนะอันเนี้ย
ขึ้นมันสบาย
แต่ยังยังดีมีหลายทางนิดนึง
ญี่ปุ่นทำให้ไหมทาง
รถไฟนี่ญี่ปุ่นทำ เฮ้ยฝรั่งทำ
เออ
มันเอาฝรั่งมาเป็นเชลยมาทำ
อืม
<laughs> ไม่ผู้ญี่ปุ่นทำญี่ปุ่นเป็นคนคุมงาน ตอนสงครามโลกครั้งที่สอง
อีก สามร้อย เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข สามสามสี่
อ่าหมดแล้วครับเส้นทางลงเขาเพื่อจะมา สะพานรถอ่า สะพานรถเอ้ยไม่ใช่เส้นทางรถไฟสายมรณะ <laughs> และถ้ำกระแสนะครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข
เลี้ยวซ้าย
สามสามสี่สี่
ป้ายถ้ำกระแสนะ
ถ้ำกระแส ไปหน้าชัดเจน
อืมชัดเจนมาก
ซ้ายได้เลี้ยวขวาได้ให้เลี้ยวซ้าย มันบอกเลี้ยวซ้ายนี่พี่
เออ
เราไปทำกระแสเลยไม่ให้เราเลี้ยวซ้ายมางงกันทีเนี่ย
มันไปวนตรงนู้น
ใช่ไหมพี่
ไปวนทางนู้น
เดินทางต่อไปบนถนนหมายเลข
ไปได้อยู่เหมือนกัน
สาม สี่ สี่อีกหนึ่ง
ไปไปวนตรงร้านขายของกันป่ะ
อืม
ตรงนู้น ไปรวมเส้นเดียวกัน
ไม้เรืองอร่าม
เหลืองจริงครับสองข้างทางเลยครับ
เส้นทาง
เอางงเลยมันมันถูกไหมนี่มันไปไกลจังพี่ป้าย
ถูกถูกถูก
ใช่ไหม
ไปเลยเลย
ไอ้นี่มันต้นไม้อะไรเนี่ยมันไปรวมมันตรงนู้น
ต้นอะไรอุไรทิพย์อุไรวงศ์อะไร
อืมถนนสวยจริงครับเออ สวยจริงครับต้นไม้ทางเข้าถ้ำกระแสนะครับ
อืม
หรือสะพานรถไฟสายมรณะ
เดี๋ยวบอกเราให้เราไปขึ้นรถไฟไม่ได้ไปตรง
ไม่ได้ไปไม่ไป <laughs> มันมีสถานีรถไฟเนี่ยตรงนั้นน่ะ มีด้วยนะ เนี่ยเส้นรถไฟที่วิ่งอยู่เห็นป่ะ อันนี้จะไปทัดตัดผ่านตรงนั้น เข้าพอดีเลย อืมป้ายรถไฟถ้ำกระแสโอ้ มันชนขาดเลยอ่ะ
อืม
ป้ายเตือนช่องรถไฟอ่ะ
เอาไม่อยู่
อืม
รถมันแรง
อุ้ย
รถมันมามันชนป้ายที่เขาเอาลงขาดเลยอ่ะ
เราไปทางไหนนี่เลนไหนนี่สุดแล้วนี่เลนไหนเลนซ้ายหรือขวา
เลน ไม่เป็นเลนนี้
เลนนี่แหละ
ฮะ
เลนนี้เลนนี้เลี้ยวนี่
เออถอยกลับก่อนนั่นน่ะ
เออนั่นออกเลนนู้นนะ
ไปยูทูบเบอร์ไทยกันไป
เออ
<laughs> ส่องไงเพิ่นเอาครับ
ถ้ำกระแส ยินดีต้อนรับ
อีก หนึ่งจุดห้า
สู่เทศบาลตำบลวังโพ
อ๋อไอ้ขาวๆมันเป็นภาพแต่มันจางหมด
เออมันไม่เหลือแล้ว
กินงบแล้ว
จางหมด
จางหมดแล้วครับ
มันโดนแดดกินหมด
รถไฟมาแล้วครับ รถไฟผ่านไป รถไฟมาพอดีครับ ปูน
อืมครับ
เดี๋ยวเราหาที่จอดรถกันก่อนนะครับก็มาถึงถ้ำกระแซแล้วนะครับ สถานีรถไฟถ้ำกระแซ
อันนั้นคือในกรณีอย่างเช่นต้องการถ่ายไกลๆเดินนี่ระเบิด
เออ นี่หลุมระเบิด
ระเบิด
ที่มันเลยเคยตกมามันไม่ระเบิด เนี่ยครับหลุมระเบิดนะครับ ลูกเบลเลอร์นะครับลูก
เป็นระเบิดเก่านะครับผม
เป็นระเบิด
มันเคยตกแต่ไม่ระเบิดนะครับผม
นี่
บรรยากาศ
หลุมเบลเลอร์นะครับตรงนี้
บรรยากาศ
ถ้ำกระแซ ทางรถไฟสายมรณะอ่ะเราไปกันครับ
ไปเจอเจ้าถิ่นนี่เองที่ว่าไม่เจอ
เจ้าถิ่นตัวสีดำครับ
เจ้าถิ่นว่าไง
หัวหน้า หัวหน้าลิงกับหัวหน้าแมวครับ
เจ้าถิ่น ขี่เล่นเลยนะครับผม เดี๋ยวสักหน่อยเล่นที่
ไงมั่งชีวิต ยังไงชีวิตเออตบตบตบเออตบตบตบ
ถามแมวแมวหัวเแมวมันปลา
ไปครับไปครับ เราไปดูสะพานสะพานรถไฟสายมรณะครับ เส้นทางรถไฟสายมรณะ <laughs> พูดผิด เนี่ยครับป้าย ครับสวัสดีครับ ครับ
แดดออกฝั่งโน้นพอดีนะครับผม อย่างร้อนเลยนะฝั่งโน้น ทำกระแสไปข้างในใช่ไหม
เดินไปตรงครับ
ทำกระแส
เดินตรงไปเลย
ไป
ถ้ำจะอยู่ซ้ายมือ อันนี้คือแม่น้ำแควนะครับเนี่ย ไม่มั่นใจว่าแควใหญ่หรือแควน้อยนะครับมันมีสองแควครับ
มันจะแควน้อยแหละ
เออ
แต่แควใหญ่อยู่ฝั่งนั้นโน้น
เออ
แต่มันประจบกันใช่ไหม
ไปจบกัน รีสอร์ทเยอะนะครับตรงนี้
ทำกระแส
หมดเลยครับตรงนี้นั่นรีสอร์ทฝั่งตรงข้าม นี่ครับเข้าถ้ำกระแซตรงนี้ครับ ไปครับเข้าถ้ำก่อนก็ได้ครับ
มาแล้วต้องเข้าสิ
อืม ผมเคยมาถูกหวยนะเลขสองหก
เฮ้ย
จริง
หมานหมานหมาน
<laughs> หมาเลยครับรอบที่แล้วมาเที่ยวฟรีครับ <laughs> ไม่ได้พูดเล่นนะพูดจริงนะผมมาถูกหวยจริงนะครับตรงนี้ <coughs> ตรงนี้เคยเป็นที่เฉลย
ที่
ที่ว่าเฉลยศึกศึกเคยอยู่นะเพราะว่าเป็นถ้ำที่ว่า
อืม เคยขังเลยไป
เป็นที่ใช่ใช่ว่าทำทางรถไฟ เนี่ยหลวงพ่อองค์นี้ให้โชครอบที่แล้ว ไม่มีดอกไม้ธูปเทียนนะครับวันนี้ไหว้มือเปล่านะครับ
ไม่มือเปล่าก็ได้
อืม เคยไหว้หลวงพ่อแล้วถูกหวยวันนี้ลูกช้างได้กลับมาไหว้อีกรอบนะครับ สิบหกเหรอ สิบหกนะครับสิบหก เราเดินเข้าไปชมถ้ำกระแสกันก่อนนะครับ ถ้ำมันไม่ลึกนะครับถ้ำนี้ จะแค่นิดเดียวครับ ใช่นิดเดียว หินงอกหินย้อยนะ
รูปคล้าย
รูปคล้ายเลยนะ
เหมือนพระศรี
อ๋อ อืม เดินเข้าไปข้างในนะครับ อืม โถมถ้ำสุดแค่นี้นะครับ เนี่ยครับถ้ำกระแส อืม ก็จะส่งไฟให้ดูนะครับมีแค่นี้ครับ เดี๋ยวเราเดินไป รถไฟสายมรณะก่อนนะครับทางรถไฟสายมรณะกันก่อน ไปกันต่อนะครับ
เดี๋ยวเราจะไป
ไป ทางรถไฟสายมรณะครับ
ข้างในรถไฟมรณะอีกนะ
มันเป็นไม้เสริมเหล็กนะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
อืมเสริมเหล็ก
มีเหล็กมีไม้เสริมนะครับ
บาง บางต้นก็เอาอ่าไม้เก่าทิ้งแล้วเอาไม้ใหม่มาเสริม
เออ เสริมด้วย
อืม
เกาะด้วยเหล็กนะครับ
แล้วเหล็กมามาดาม
มาดามครับอืม
เสริมความแข็งแกร่ง
มิวมิว มิว
เฮ้ยมีเจ้าถิ่นด้วย
มิว อืม
เฮ้ย เจ้าถิ่นมานอนตรงนี้เอง ว่าไง
<laughs> นู่นครับยาวไปนู่นเลยครับอืม ไปกันครับ อืม ครับทริปหน้าเจอกันนะครับ
เจอกันครับ
แล้วก็บ่าวตะการพืชผล
โอ้ร้อนมากตรงนี้บ่อตะการร้อนมาก
ส่วนผม
ร้อนมากครับ
ช่องไม่ไปไม่ถึงนะครับ
ร้อนมากเลย
บางอย่างก็สาระดีนะครับแต่บางอย่างก็ ไม่มีสาระครับ ดูได้ก็ดูนะครับดูไม่ได้ก็ต้องดูครับ อย่าถือโทษโกรธผมนะครับถ้าไม่มีสาระ ถือว่าเป็นมุกตลกตลกไปครับ โอ้ตรงนี้ เราเดินมาแค่นี้พอนะแล้วเดินไปนู่นมันไปรีสอร์ทแล้ว มันมีทางลงข้างล่างด้วยป่ะตรงนั้นน่ะ เห็นป่ะ
มีมีมี
อืม
ตรงนี้ที่เขามาถ่ายรูปตรงนี้เหรอพี่
ใช่
ที่ถ่ายรูปกันนะ
ใช่ อืม
ก็
หนึ่งไม้หมอนเท่ากับ หนึ่งคนที่เสียชีวิตนะครับ
อืม
ของสะพานรถไฟสายมรณะ เป็นการบังคับของ
สมัยสงคราม
สงครามโลกครับ
ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
ให้ เชลยศึก ฝ่ายสัมพันธมิตรมาสร้างสะพานนะครับ บางอย่างก็เป็นเหล็กนะครับ
บางอย่างก็เป็นเหล็กบางอย่างก็เป็นไม้
เป็นไม้
แต่ไม้ทำไม้ซุงอย่างดีนะผมอย่างหนาอย่างแข็งเลย
ที่บอกว่าหนึ่งไม้หมอนเท่ากับหนึ่งคนคือเป็นผู้เสียชีวิต ที่สร้าง เส้นทางรถไฟสายมรณะจริงๆนะครับ
สุดแล้วนะผมทางที่มาเมื่อสักครู่นะ
อืม
พี่ไปเก็บปลากระถินเหรอพี่ เก็บปลากระถินเหรอ บ่
เป็นรีสอร์ทฝั่งตรงข้ามนะครับเป็นรีสอร์ทริมน้ำ ใครสนใจมาพักก็มาได้นะครับตรงนี้
แต่พี่คนยังมาบ่ พี่คนยังมาบ่ เงี้ยวกันเถอะขออยากเสนอ
เนี่ยครับเขาจะบังคับให้ใส่เสื้อชูชีพเลย
มัน ก็สนุกคนละแบบนะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเขาจะคิดต่อคนต่อ
อืม
กิจกรรมยังไง หรือเป็นของแพหรือเปล่า หรือต้องซื้อแยก
อ่า เป็นของแพ
ของแพเลย
ใช่พักพักเสร็จแล้วเราจะได้แพ็กเกจนี้มากับแพเลย
อ๋อ
ใช่
ของแพก็เลยไม่ต้องซื้อแพ็กเกจแยก
ของแพเลยของแพเลย
อืม
เขาจะพาไปเล่นน้ำแล้วก็ไปรับ
อืมอืม
ไปรับกลับนะครับใครสนใจมาเล่นอ่าเล่นน้ำในแม่น้ำแควเนี่ย เราพักแพไหนแพนั้นจะมีโปรโมชั่นอันนี้นะครับ
อืมอืม
ส่วนมากจะไม่เสียเงินเพิ่ม
ก็อยู่ในแพทุกอย่างแล้ว
อยู่ในแพทุกอย่างครับ
อืม
ราคาก็แล้วแต่นะครับว่า ราคาของแต่ละแพครับ
อืมคุยเอานะครับ
อืมใช่
ในราคาที่ยอมรับได้
ใช่
แต่ว่าบรรยากาศ ดีครับผมกลางคืนถ้ามีมานั่งกินหมูกระทะด้วยก็จะดีแจ่มนะครับผม
<laughs> ใครมาเขียนอะไรไว้นะครับ
มองแล้ว
มองอะไร
มองแล้ววะ
เออมีวะ เออฝีมือใครไม่รู้นะครับอันนี้ไม่ใช่ฝีมือผมนะ <laughs> มาเขียน เออ
อันนี้ก็จะเป็นสร้างผนังปูนไว้กันดินสไลด์นะครับ
อืม โหเทปูนเยอะมากนะกันดินสไลด์เนี่ย
ไปจุดเดิมนู่นอันนี้ร้อนมาก
แดดร้อนนิดนึงนะครับ แต่ก็สนุกอยู่นะครับตรงนี้ แนะนำนะครับ คนมาเที่ยวถ้ำกระแซและแดดร้อนนะครับ ควรพกร่มมาไว้สักหนึ่งอันนะครับ เพื่อกันร้อนนะครับ
ข้างๆแบบมีแขวน
ของฝากก็มีขายนะครับ ที่ถ้ำกระแซ เออ เยอะอยู่ อืม อืมซื้ออะไรฝากมันดีวะ ร้านของฝากนะครับ อืม ก็วันนี้ก็จะปิดกันซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะเป็นวันธรรมดาก็จะขายน้อยนะครับ ปิดกันหมดเลยครับ <laughs> ไม่เหลือ เหลือไม่กี่ร้านเองครับ อืม แต่ส่วนมากจะเป็นร้านเสื้อผ้านะ ครับ เริ่มเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวเดินทางกลับกันก่อนนะครับ เราเตรียมตัวเดินทางกลับกันแล้วนะครับ ผมขอจบทริปนี้ตรงนี้นะครับ แล้วมาดูกันว่า อี พี หน้าผมจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวไหนกันต่อนะครับ สวัสดีครับ